สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋มาขุดเผือกที่นครสวรรค์นะคะ อำเภอเมือง วันนี้มาขุดทั้งหมด 8 ไร่นะคะ แปลงนี้เป็นแปลง 8 ไร่ค่ะ หัวสู้ปีที่แล้วไม่ได้นะคะ ปีที่แล้วมีแต่จัมโบ้ ปีนี้เกรดรวมๆค่ะ ถ้าราคาแบบนี้ หัวจัมโบ้แบบปีที่แล้วได้เงินเยอะเลย ข้างหน้านี้คือเจ้าของเผือกนะคะ
อย่าง
ยังไม่ได้กิน ฮะจะที่นี่เมื่อไหร่เหรอ
นี่แหละ
ไม่ใช่ที่แช่โค้งลูก ห้ามเดินมาแต่ตัวห้ามเชือกมาด้วย
33
ไม่มีหาเลยนะ ตัวผู้นะแกตัวผู้นะ
นี่พี่เมินได้ห้า
ตัวผู้นะ
เหรอ
นี่ ทำแค่นี่นี่นี่ นี่ พี่พลนะพี่พลนะ
ไอ้พล
นี่นี่
พลถ้าตุดผู้อะป่านมามั่งเปล่า
การยาวนี่การยาว
หัวก็สวยดีนะ
วันจันทร์ก็ห้า
เสียดายราคาดีๆ
ไม่เอาไม่อยากฟังแล้ว
ทำไม่ได้แบบปีที่แล้วนะ
ไปห้าเพื่อนมา นี่เดียวน้องก็แบก
เนี่ยยังแทงมา51นะ ทุกรางวัลเลยกวด51ไม่เคยมีเลย ข้างท้ายไม่มี บางทีข้างหน้าถูกไปด้วยหมวด โดดไปไหนก็ไม่รู้บอกว่า หมวด มันเป็นอะไรไป บางงวดนะ ยิ่งใต้ดินยิ่งไม่แทงเลย
ขายเก่งจริงๆ
แต่คนที่เขาหยิบถูกเขาก็มี แต่ว่ามันน้อยคนนะ ที่เขาถูกนะ คนมันก็ดวงดีจริงๆนะเขาถูก
ว่า
อยากจะเจอฮัลโหล เดือโทรนี้จ้า
เรื่อง
รอบที่199ได้หรอ
อ่ะ
เอาลงหน่อย แล้วไปใส่คืน
อันนี้เราเอาปรึกษาไปเพื่อนไหมหรือจะโทรถามเพื่อนดู ไอ้เนี่ยจะกินแฟนไม่ได้เที่ยวอะไรเลยทำคอมได้ มันอยู่สูงที่สุดเป็นว่า ก็เขาขึ้นไปแล้วมันจะเอียงไปหมดอ่ะ
ไปไม่ได้หรอกกูอยากความสูง
แต่ว่าขึ้นไปขาสั้นกัน
หอชมเมืองอะไร
หอชมเมืองก็เหมือนหอยนี่ไง บรรหารศิลปะอาชาไอเนี่ย สุพรรณบุรีอ่ะ
เบน เบน ดูนิ้วหน่อยดิ ดูนิ้วหน่อย
มาถ่ายเด้อ
20,000เออ200,000
ฟ้องร้องเอาเด้อ ส่งมาดิ
โอ้จับมึงอย่างเดียวเลยวะ จับมึงอย่างเดียวเลย
ถ่ายพี่โอติ
เจ๊เอ๋
นี่รอบที่485แล้ว
ถ่ายเจ้าของไรเนาะ
จะถ่ายตั้งแต่
ถ่ายเจ้าของไร่หน่อย
เจ้าของไร่ให้สัมภาษณ์หน่อยครับ
ตะโกสัมภาษณ์เถอะ ต้องไปสัมภาษณ์เจ้าของจะมาสัมภาษณ์อะไรคนอื่นจะไปรู้ยังไงเรา จะบอกทำไมลุงทำรกจังคะอีก
นี่ไง
ธรรมดาเสียนอย่างนี้เองบอก มันไม่ได้รกแล้วมันเสียนหน่อย
โน้นอ่ะเดี๋ยวจะต้องไปสัมภาษณ์ครั้งนี้ก่อนเลยนะเจ๊
ไปหน่อยจ้า
ทำไมรกจังอะลุง
ทำไม่ไหวคนเดียวเหนื่อยอ่ะ
คนนี้คนนั้นถามอ่ะ ป้านั่งทำอะไร
เบ๊ะ
เจ๊ได้ลูก เดี๋ยวเราจะไปพ่อเจ๊ด่าทีเย็น เจ๊หวัน
ใจแดงแม่พอตัวแล้ว
ยายวัน
แต่ถนนใหญ่อะให้
โอ้ยพอยัง
ถนนใหญ่อะให้
โอ้ยพอยัง
แก้ประทายหลาย
โอ้ยไอ้อาม
เราตั้งไปล่ะ
โบ้ไม่เคยตั้งเนี่ย
ยัง โบมันต้อง
ตั้งนี่
โบ เอาตัวไหนตัวนี้ไหม
ใส่คุดโบ้มาวะ
เออพี่ก็ไม่รู้ว่ะ
ยังไม่ได้สักถุงเลย
บักค่าอาม
เออหน้าริมมาได้ แม่นหน้าสั้นเด้อ หน้าริมมาได้
มันน้าสั้นอะไรเฮ้ย น้าสั้นอะไร
กูไม่ชอบไปได้ชื่อกู
น้าสั้นอะไรเฮ้ย
ไทยแลนด์เลย ทัวร์นาเมนต์ไม่ใช่มึง
ปาด
ตอนนี้นะคะก็กำลังขึ้นเผือกอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะจ๊ะ นุ่นที่เจ้าของคือคุณลุงลินนะคะ วันนี้ลุงลินใจดีมากเอาน้ำมาเลี้ยงด้วย เนาะพี่พลเนาะ ลุงลินถามพี่พลว่าอะไรนะทำไมตกน้ำ
ใคร
ลุงลินไง
อ๋อ
สู้สู้ซาซาปาตังก้าปาตังกี้ เจเอรับซื้อเผือกทั่วประเทศไทยนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะติดต่อมาได้เลยนะคะ
เนื้อแตกสลอน8,000เมาดิวันเนี้ย
อยู่ใกล้เธอจริงๆก็แค่ ตอนที่ฝันหลับตาทุกครั้งร้องเพลงไงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์
เพี้ยนๆหน่อย
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก
แต่ชอบแล้วเพลงเนี้ย
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก ดมยาดมทุกคนดูนะ เนี่ย 2 in 1 เลยดูดิ คือแบบว่าได้สองรูเลยอ่ะ เออ นางเลิศอยู่เด้อ อันละ35 บาท ซื้อที่ด้านคำเตี้ย
เขาแก่เช็คไก่แล้วใช่ป่ะกองฝั่งนู้นก็ไม่เต็มฝั่งนี้ก็ไม่เต็มอ่ะ
ใช่เช็คแล้ว
มันไม่เต็มทั้งสอง นี่นะคะก็4 ตัน 5ค่ะ เงินแสนเพื่อเงินแสนเงินล้าน แตกแสนแตกล้าน
ไอ้นั่นอยู่ไหน
อาจจะได้ยินเสียงกำลังซื้อยาดมอยู่
ทำไมไม่ทำใหญ่แบบนี้ที่แล้วล่ะ
นี่คุณสมเกียรติค่ะ บ้านอยู่ติดริมแม่น้ำเลยเด้อ แบบที่เนี่ย ริมแม่น้ำเจ้าพระยา คือแบบบรรยากาศดีมากเวอร์ นี่ดงเผือกค่ะ
ร้านแตกเงินล้านแตก
อันนี้เป็นเผือกรวมๆนะคะ นี่เผือกของคุณลุงเขาก็รวมๆคือรวมๆคือแบบว่าแต่ละไซส์แบบมีทุกไซส์พอๆกัน ถ้าใหญ่นำก็คือใหญ่จะเยอะกว่าเกรดอื่น ถ้าเล็กนำก็เล็กเยอะกว่าเกรดอื่น อันนี้ก็จะรวมๆก็คือแบบ มีทุกไซส์พอๆกันนั่นแหละประมาณนั้น พี่พลไม่ใส่หมวกเดี๋ยวดำ แต่ว่าที่นครสวรรค์แดดแรงมาก แรงแบบแรงเปรี้ยงป้างเลยอะทุกคน แรงจริง
ถ้าตอนใจตัง
นี่ค่ะเจ๊ก็แบบว่ากำลังนับเงินอยู่
เตรียมนับเงินแล้วนะจ๊ะลูกสาว
นับเงินให้
เตรียมนับเงินแล้วจ้ะ
นะคะ
ลุงดินนั่งก่อน
ลุงลินนั่งก่อน
เดี๋ยวรอให้เขาเผือกขึ้นรถก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินว่ามันตรงไหม
เฮ้ยไม่ได้
หัวใหญ่ได้เป็นล้าน
โอ้รถมาจากพระนครศรีอยุธยาเด้อ คนขับอยู่ไหนเนี่ย
สูตรมัวตัว
คนขับอยู่บนรถเหรอ พี่พล คนขับอยู่ไหน
สูตรมัวตัวแตกเฉย
กูได้ม้าเป็นคอกอ่ะ
ปาด
ทีเดียวเลยอะ
วัยรุ่นชายแดนอ๋อแสดงว่าเขาอยู่ชายแดน วัยรุ่นชายแดน รถขนเงิน นี่รถขนเผือก
คืนนี้คือรถนครสวรรค์เมืองกาญเลย ไม่ทำแล้ว
แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาดาโก
เหงื่อไม่ออกอยู่นะ
โอ้โห ไม่รอใช่ป่ะ FC เยอะ พอแล้วจะไปแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เจ๊เอ๋เจจะถ่ายให้ดูเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบุย See you next clip.
นับเงินนะคะ วันนี้ได้รับเงินเป็นแสนเลย
ถ่ายรูป
ยังขุดไม่หมดนะคะ ยังอยู่อีกเยอะ เพื่อขึ้นรถเราจ่ายเงินเลยนะคะ เจ๊เอจ่ายเงินสดนะคะ เพื่อขึ้นรถรับเงินเลยค่ะ โชว์หน้าเจ้าของเลยเนี่ย <laughs>